เมืองยามากาตะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางแล้วก็แบบว่าอาคารบ้านเรือน แบบว่าเจริญหมดเลยอะเราก็คิดว่าแบบว่าเป็นแค่เมืองเล็กๆโอ้ไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะฮะไปโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแรกกันก่อนนะครับ ว่าเราจะพาไปที่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยจ้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ กับช่วงตะลุยต่างแดนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองยามากาตะประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของโอชินในละครนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทริปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เมืองยามากาตะกันนะครับ มาดูว่าที่ยามากาตะมีอะไรท่องเที่ยวบ้างนะครับ ไปกันเลยจ้า และตอนนี้เราก็มาถึงที่ Zao Station นะครับ ซึ่งเป็นสถานีที่อยู่บนยอดเขานะฮะ เราต้องนั่งรถเขาเรียกรถบัสขึ้นมานะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปจุดแรกนะครับ ซึ่งตรง Zao เนี่ยมีจุดท่องเที่ยวหลายๆจุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปขึ้นกระเช้าที่ Zao ก่อนนะฮะ เดินจากสถานีรถบัสนะครับ เราเดินไปสักประมาณ18 นาทีไม่ถึง18 8 นาทีนะครับ ก็จะถึงสถานีกระเช้าที่จะขึ้นไปชมความสวยงามของ ยอดเขาซาโอะนะฮะ เพราะ Zao นี้เขาถือเป็น จุดเขาเรียกอะไรออนเซ็นนะครับ เป็นแบบว่าสถานที่ที่แบบว่าเขามาแช่ ออนเซ็นกัน นี่ด้านล่างนี่ดูนี่ นี่ ด้านล่างเห็นไหม น้ำสีเขียวเลย ใสมาก ร้อนด้วยนะเนี่ย โอ้ เราก็มาถึงสถานี cable car แล้วนะครับ หรือที่เขาเรียก ropeway นะฮะ แต่ไม่รู้ว่า เขาจะเปิดบริการหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะสามารถขึ้นไปได้ไหม นี่นะครับ อันนี้เป็นตู้ที่เขาขาย ticket นะฮะ นี่ แบบที่เราซื้อกดมานะฮะ นะครับ ก็คือถ้าขึ้น สองรอบเนี่ยนะครับ ก็คือขึ้นแล้วลงก็จะอยู่ที่1,800เยนนะฮะ และนี่ก็เป็น โรปเวย์ที่เราจะขึ้นไปนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ เขาจะมีคนตรวจตั๋ว เราเดินขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับ แต่ นี่ อันนี้เป็นสถานีด้านบนนะครับ เราเดินขึ้นมา เรามองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> หมอกเต็มเลยอ่ะ ซึ่งเราขึ้นมาเนี่ยปกติแล้วมันเดินมามันจะเจอ มีพระนะครับ นี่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 อยู่ตรงนี้ นี่ นี่ ดูสภาพ มันเป็นละอองฝนน่ะ เป็นละอองเล็กๆนะครับ แล้วก็หมอกเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวเราให้ชมตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ และอีกจุดหนึ่งของยามากาตะนะครับ ถ้าเกิดมาเที่ยวก็จะเป็นสวนคาโจ้นะครับ ซึ่งอยู่ในเมืองเลยนะฮะ เป็นสวนที่ จะสวยมากๆช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีกับช่วงที่มีดอกซากุระนะครับ เพราะว่าสวนนี้จะเป็นสวนที่เหมือนประมาณว่าอยู่ในเขาเรียกอะไร อยู่ในผังของเมืองโบราณนะครับ ก็จะมีเป็นแบบว่า เหมือนแนวกำแพงของปราสาทเนี่ยฮะ เราต้องมาเที่ยวดูนะครับ บอกเลยว่า ตอนนี้ สวยมากนี่ดูวิวข้างหลังนี่ เห็นไหมอุโมงค์ต้นไม้เปลี่ยนสีนี่นะฮะดูทางด้านนี้นี่ สวยมาก แล้วดูทางด้านนี้ <laughs> แล้วหมุน360องศาเลยนะ อันนี้เป็นปราสาทนะครับ นี่อยู่ด้านนี้ คือจริงๆแล้วอ่ะตรงนี้ก็คือเป็นมิวเซียมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ แต่ตอนที่เรามาเนี่ย พอดีเขาปิดซ่อมแซมนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะเปิด หลังจากที่เรากลับไปนี่เองนะฮะเพราะว่าช่วงที่เขาปิดซ่อมแซมเนี่ยเป็นช่วงที่เราเนี่ยดูดิ เขาเอาไม้วางไว้ <laughs> แล้วตรงนู้นก็จะมีแบบว่ากองไม้อยู่เขากำลังซ่อมแซมด้านในอยู่นะครับก็เลย อดพาเข้าไปดูเลยนะฮะซึ่งจริงๆเราสามารถพาเข้าไปดูได้นะครับเราก็เขาเรียกเข้าไปชมได้นะฮะเป็นมิวเซียมเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับแต่ตอนนี้เข้าไปดูไม่ได้นะจ๊ะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆของสวนนี้กันนะครับ และการมายามากาตะนะครับอีกจุดหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือออนเซ็นซึ่งเราจะพามาที่ ginzanonzen นะครับ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่แบบว่านักท่องเที่ยวต้องมานะต้องมาเพราะว่าสวยมากๆเป็นหมู่บ้านออนเซ็นเลยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสถานที่ใช้ถ่ายทำในละครเรื่องดังดวงหฤทัยด้วย ประมาณนั้นนะฮะยังมีข้อมูลอยู่นะเนี่ย <laughs> ยังพอจำได้อยู่นะฮะเราก็นั่งรถ ชินคันเซ็นนะครับมาลงที่สถานี โอชิดะ โออิชิดะ สถานีรถไฟโออิชิดะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่ง รถบัสต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่ารถบัสอยู่ตรงไหนนะฮะตอนนี้เราออกมาอยู่ที่หน้าสถานีมีแต่ รถแท็กซี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถบัสอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับกับหมู่บ้านออนเซ็นที่เขาชื่อว่า ginzanonzen เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนไทยชอบมาถ่ายภาพนะฮะแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำในเรื่องในละครเรื่องดังดวงหฤทัย <laughs> เดี๋ยวมาชมกันว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ อากาศดีมาก บรรยากาศสวยอ่ะ นี่นะครับ อันนี้เราก็เพิ่งจะออกมาจาก ออนเซ็นนะฮะ ซึ่งเราไม่สามารถถ่ายให้ดูได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นที่อาบน้ำ แล้วก็มีผู้คนค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เราเขาห้ามถ่ายด้วย ก็เลยไม่สามารถถ่ายให้ชมได้นะครับ ก็คือชมด้านนอกก็แล้วกันนะฮะ ด้านในชมไม่ได้นะฮะ เพราะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่ลง นะครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินไปชมตรงจุดอื่นต่อก็แล้วกันนะครับ และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับที่ต้องมาให้ได้นะครับ เวลาเรามาเที่ยวที่เมืองยามากาตะนะครับ ก็คือวัดยามาเดระนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังเรานี่เลยนู่นนู่นนู่นอยู่ด้านหลังเรานี่เลยนะฮะนี่ เพียงแล้วการมาก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เพียงแค่นั่ง JR มาลงที่สถานียามาเดระนะครับ เราก็สามารถเดินไปเที่ยวได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เรามาถึงตรงนี้แต่เราจะไม่สามารถขึ้นไปบนยอด เขาเรียกยอดบนสุดได้ เพราะว่าเขาปิดแล้วนะฮะเขาจะปิดประมาณ3โมงกว่า นะฮะตอนนี้เรา 15:30 นะฮะเขาปิดแล้ว นะครับ ก็คือเราขึ้นมาไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเพียงแค่ถ่ายได้บริเวณด้านล่างนะครับ เราไม่สามารถขึ้นไปถึงจุดไฮไลท์ของเขาได้ก็คือที่เป็นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่บนก้อนหินนะครับ น่าเสียดาย อุตส่าห์รีบขึ้นมา ไม่ทัน <laughs> เอาเป็นว่าใครอยากเห็นก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ อยู่ที่ วัดยามาเดระนะฮะที่เมืองยากาตะ ยามากาตะ <laughs> เหนื่อยจนพูดผิดพูดถูกเลยเนี่ย <laughs> โอเค แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศความสวยงามของวัดยามาเดระนะครับ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดยามากาตะนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของยามากาตะ ที่เวลาเรามาเที่ยวที่ยามากาตะจะต้องมานะครับ ถือว่าเป็นวัดสวยแต่น่าเสียดายเราไม่สามารถพาขึ้นไปด้านบนได้ เพราะว่าเรามาถึงที่นี่พอดีเขาปิดแล้วเขาไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไงก็ถ้าชอบคลิปเรานะครับ คลิปของผมก็คือฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ช่วงตะลุยต่างแดนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ ดูญี่ปุ่นมาก นี่
ご案内いたします。座席どうぞ。
นี่ อันนี้ก็เจ้านะครับเดี๋ยวเราจะพามากิน นาเบะหรือเป็นเอาเป็นว่าชาบูหม้อไฟก็แล้วกันเนาะซึ่งบรรยากาศก็ดูเป็นญี่ปุ่นมาก ดูดีดเสียงดีดขิมกันสุดฤทธิ์ นี่นะครับเขาก็เอาอุปกรณ์มาให้แล้วนะครับอันนี้เรากินนาเบะก็จะเป็นลักษณะของแบบว่าหม้อไฟมาเลยนะฮะ อันนี้ก็จะมี เราสั่งเบียร์นะครับเบียร์นี่ นะฮะหนึ่งแก้วก็จะมีแบบว่าเหมือนกับแก้มมาให้เราด้วยนะครับซึ่งเป็นเหมือนโอเด้งนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกินนาเบะ เรากินเบียร์ก่อนละกัน นั่งนั่งไปเริ่มรู้สึกแบบว่าวังเวงนิดนึงนะฮะแอบวังเวงนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่บรรยากาศญี่ปุ่นมากแล้วก็ดู ดีนะ <laughs> ดูดีแต่แอบน่ากลัวนิดๆนะฮะกับบรรยากาศญี่ปุ่นแบบ เก่าแก่ แต่จริงๆแล้วนะเราเข้ามาจากข้างล่างตอนหน้าร้านน่ะเราเดินเข้ามาหน้าร้านปกตินะไม่ได้แบบว่ามีอะไรพิเศษมากมาย แต่พอขึ้นมาชั้น2โอ้แม่เจ้ากลิ่นไอญี่ปุ่นโบราณมาเลยจ้ะ นี่เล่นแบบเขาเรียกอะไรดนตรีญี่ปุ่นน่ะ บรรเลงมาเลยนะฮะ นะ ถ้าเกิดแบบว่ามี ผู้หญิงญี่ปุ่นมาฟ้อนรำนี่คืออาจจะแบบว่าลุกกลับเลยได้นะเพราะน่ากลัว นี่นะครับ มาแล้วนะฮะนี่หม้อไฟ มีน้ำมาไหมเอ้ยมีน้ำมาแล้วนี่หม้อไฟไก่นะฮะ มาแบบว่าใหญ่มากนี่ ดูดิ เยอะมากนะฮะอ่ะโอเคแล้วเราก็เริ่มเราต้องทำอะไรอ่ะ อ๋ออันดับแรกเราจะต้องติดเตาก่อนสิเนาะไม่งั้นหม้อไฟมันจะไม่เดือด นะอันนี้เป็นหม้อไฟไก่นะฮะดูสิ แบบว่าวิข้างหน้าน่าทานมาก ต้องแบบว่าถ่ายรูปหน่อยแล้วไหม เอาเป็นว่าเรา ไอ้นี่เลยก็แล้วกัน โอเค มีการแอบถ่ายรูปก่อนด้วยนะ โอเค เอาแล้วนะ มันจะระเบิดใส่หน้าเราไหมเนี่ย ว้าว กดแบบว่าปึ๊ดเดียวติดเลยนะฮะ เวลาเขามาเสิร์ฟเราเสร็จนะครับ เวลาเขามาเสิร์ฟหม้อไฟให้เราเสร็จปุ๊บเขาจะดึงม่านปิดให้เราเลยนะฮะ เขาบอกว่า จะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่น เพราะเราเสียงดังหรือยังไง <laughs> โอเค คงไม่หรอก ก็คือเขาคงไม่ว่าอะไรเราหรอก แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นมารยาทนะครับ เวลามีคนนั่งปุ๊บเนี่ย เขาก็จะกั้นไว้ เพื่อที่ไม่ให้คนอื่นนะ มองเห็นเรานะฮะ เพราะว่าเราอาจจะกินมุมมาม หรือกินแบบว่าผวาปามจนลืมตัวนะฮะ คนอื่นเขาจะแบบว่า โอ้โห น่ากลัวจังเลยอะไรเงี้ย เขาเลยหาฉากกั้นให้นะฮะ อ่ะ โอเค เรามาเริ่มกินกันเลยครับ กินไม่ได้อะ เพราะมันยังไม่เดือด แล้วนาเบะเราก็เดือดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาตักกินกันแล้วกันนะครับ มาดูว่าจะน่ากินแค่ไหน ดูดิ เดือดปุดๆเลยอะนะฮะ นี่ไก่ โอ้ย ไก่ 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 นี่ เขาจะให้ถ้วยแบบนี้มานะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะทานพวกชิ้นเนื้อชิ้นผักเนี่ย เราก็คีบลงมาก็ได้นะฮะ แล้วก็เราสามารถตักน้ำนะครับ เขาจะมีทัพพีตักมาให้ นี่ ลืมสาธิตให้ดู เขาจะมีช้อนแบบนี้ เป็นทัพพีแบบนี้มาให้นะฮะ ตักใส่ถ้วยแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ นี่นะฮะ แล้วก็ถามว่า แล้วเราจะกินยังไง เพราะว่า เขาให้มาแต่ตะเกียบนะครับ เขามีตะเกียบมาให้ แต่เขาไม่มีช้อนมาให้นะครับ เขาก็จะทำอย่างนี้นะฮะ กินเห็นไหมครับ ว่าถ้วยตรงนี้เขาจะมีแบบว่าให้สำหรับซดได้นะฮะ แต่ต้องค่อยๆนะครับ ไม่งั้นปากจะพองได้นะฮะ รสชาติผักหวาน อร่อย น้ำซุปอร่อย นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะกินเนื้อก็สามารถ คีบเนื้อได้ จริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าเรามากินน่ะกับคนกันเองอะเราก็คีบจาก ในกระทะ แล้วก็กินได้เลยนะครับ หรือไม่ก็คีบใส่ถ้วยอย่างนี้มานะฮะ ในกรณีที่ว่า ถ้ามีคนอื่นมาก็จะเป็นลักษณะว่า คีบใส่ถ้วยแล้วก็กิน แบบนี้นะฮะ แล้วส่วนน้ำก็ใช้ซดเอานะครับ เขาจะไม่มีช้อนมาให้เรานะฮะ รสชาติดี อร่อย เนื้อไก่แบบว่า นิ่มมาก เป็นไงล่ะ ญี่ปุ่นไหม เดี๋ยวขอกินก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้า ขืนพูดไปกินไป พอดีนาเบะแห้งหมด <laughs> โอเค เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ